ยกที่ 2 ประจำฤดูกาล 2022-23 สำหรับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จบลงไปในแบบที่ต้องบอกว่าสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี โดยฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากเมื่อถึงตอนนี้คงต้องยอมรับกันแล้วนะครับว่ากุนซือชาวดัตช์ได้นำสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงเข้ามาสู่ท้องฟ้าเหนือโลกละครแห่งความฝัน และเกิดเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้เห็นผ่านการเล่นของปีศาจแดงในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อย่างชัดเจนกับสายตาตนเอง และมันสอดรับทุกอย่างกับคำพูดของเอริกเทนฮากที่พูดเอาไว้ก่อนเกมนัดนี้จะเริ่มขึ้นว่ายูไนเต็ดชุดณวันนี้มีพัฒนาการก้าวหน้ามาจากวันที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อ 3 เดือนก่อนไปมากแล้ว ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าในเรื่องของระบบที่ชัดเจนในการเล่นเท่านั้น แต่ยังต้องชื่นชมความก้าวหน้าในเรื่องของหัวจิตหัวใจของผู้เล่นที่ถูกยกระดับขึ้นมาอีกหลายขีดขั้นจากเกมที่แพ้ในวันนั้นด้วย ที่สำคัญเหนืออื่นใดนั่นคือป้อมปราการโอลด์แทฟฟอร์ดที่นับวันยิ่งกลายเป็นฐานที่มั่นอันสุดแสนจะแข็งแกร่งมากขึ้นและมากขึ้น จนแปรสภาพจากที่ครั้งหนึ่งถูกเรียกแบบเย้ยหยันว่าเป็นรีสอร์ทแอนด์สปากลายมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คู่ต่อสู้ยากจะมาพิชิตลงได้อย่างง่ายดายเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาถือเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่สู้กันสมน้ำสมเนื้อมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับและต้องบอกว่าเป็นเกมที่สู้กันในหลากหลายอาวุธทั้งการประชันแท็กติกของกุนซือสองฝั่งอย่างเป๊ป กูเดโอล่ากับเอริกเทนฮากทั้งการสู้กับใจตัวเองของฝั่งขุนพลปีศาจแดงที่ตกอยู่ในสถานการณ์ถูกเพื่อนบ้านขึ้นนำไปก่อนแต่ยังรวบรวมพลังใจพลังกายเป็นหนึ่งลุกขึ้นมาต่อกรโต้กลับใส่ทีมแชมเปี้ยนอย่างซิตี้ได้อย่างไม่เป็นรองซึ่งสำคัญมากๆนะครับที่ทำให้เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามไปเล่นแล้วสามารถทำผลงานออกมาได้อย่างสนุกและน่าเชียร์นั่นคือ mindset ตั้งต้นที่ทุกคนลงไปเล่นในแบบที่ไม่มีความหวาดหวั่นหรือเกรงกลัวในจิตใจในส่วนของขุมกำลังเอริกเทนฮากยังเลือกจะยึดนโยบายการทำงานของตนเองนั่นคือเก็บรักษาคนที่พร้อมที่สุดและกำลังทำผลงานได้ดีลงไปเล่นนั่นคือเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราถึงได้เห็นว่าลิซานโด มาร์ติเนสต้องเริ่มต้นทีมม้านั่งสำรองหลีกทางให้กับลุคชอหุบเข้ามายืนเซนเตอร์คู่กับราฟาเอลวารานและส่วนของฟูลแบ็กฝั่งซ้ายก็ใช้บริการความสดความกระตือรือร้นของไทเรลมาลาเซียเข้ามาเล่นในเกมขณะที่การเลือกอัลเฟรดลงมายืนคู่กับคาเซมิโร่แล้วให้เอริกเซนดันขึ้นไปยืนสูงในตำแหน่งหมายเลข 10 ก็ถือว่าให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเมื่อมองว่าด้านกลางของแมนซิตี้มีความคล่องตัวสูงฉะนั้นการอัลเฟรดที่อย่างน้อยคือมีลูกบดบี้มีความเร็วในการตามตัวประกบมากกว่าเอริกเซนจึงถือเป็นการตัดสินใจที่ต้องยกนิ้วโป้งว่าเทนฮากทำการบ้านมาได้อย่างละเอียดซึ่งตัวของเฟร็ดก็ตอบแทนความไว้วางใจของเจ้านายด้วยการทำหน้าที่เป็นเงาตามติดเควินเดอบรอยได้อย่างยอดเยี่ยมจนครึ่งแรกเดอบรอยแทบจะเรียกว่าถูกตัดให้หายไปจากการสร้างสรรค์เกมซึ่งข้อดีของการที่เฟร็ดสามารถทำให้เควินเดอบรอยเล่นไม่ถนัดคือมันส่งผลให้สายพานลำเลียงบอลที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการพาบอลไปหาตัวอันตรายอย่างเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ถูกตัดออกไปซึ่งมันก็คือวิธีตัดคุณภาพในการทำประตูของฮาแลนด์ไปพร้อมกันในตัวเช่นเดียวกับไทเรลมาลาเซียที่ต้องชื่นชมว่าตลอดทั้งเกมสมาธิของเจ้าหนุ่มดัตช์คนนี้ถือว่าสูงมากๆและจดจ่อกับภารกิจของตนเองแบบเป๊ะทุกระเบียดนิ้วขณะที่ตำแหน่งการเล่นเริ่มต้นของบรูโน่ เฟร์นันเดสถูกจับไปยืนริมเส้นฝั่งขวา มีเหตุผลรองรับในตัวเองนั่นคือเกมแบบนี้ ตัวริมเส้นของทีมจำเป็นต้องเป็นพวกตัวขยันทำงานหนักและพร้อมจะวิ่งช่วยเหลือการตั้งรับของฟูลแบ็กอีกทั้งตัวของบรูโน่ เฟร์นันเดสเองก็ถือเป็นพลังงานตั้งต้นในการ pressing แดนบน หรือจะเรียกว่าเป็นตัวนำการ press แดนบนของ 3 แนวรุกข้างบนก็คงไม่ผิดนัก ที่ต้องไม่ลืมให้เครดิตคือคาเซมิโร่ที่นำประสบการณ์อันมากล้นในตัว มาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมแดนกลางของทีม ให้มีเสถียรภาพไม่ลนลาน และทำให้ทีมอยู่ในสถานะที่พร้อมจะจู่โจมอยู่ตลอดเวลา หากว่าการขึ้นเกมของซิตี้เริ่มมีการติดขัดผิดพลาด คาเซมิโร่ยังเป็นเหตุผลสำคัญด้วยนะครับที่ทำให้แบร์นาโดซิลวาต้อง drop ตัวเองลงไปรับบอลในแนวต่ำเพราะตัวของคาเซมิโร่น่าจะถูกเอริก เทนฮากกำชับไว้ชัดเจนว่า ถ้าซิลวาลุกล้ำเข้ามาเกินครึ่งแดนเมื่อไหร่ให้จัดการลุกคืบเข้าติดพันนัวเนียไม่ให้ออกบอลได้อย่างอิสระ คือถ้าจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ การสามารถตัดแบร์นาโดซิลวาให้อยู่ห่างจากระยะทำการในแดนบน หรือก็คือแดนตัวเองของปีศาจแดง มันก็เหมือนการตัดอีกหนึ่งสายพานลำเลียงบอลชั้นเลิศของซิตี้ไปพร้อมกันอีกหนึ่งตัว ไปต่อกันที่อารอนวันบิซาก้าผลงานอันนี้น่าจะยิ่งทำให้เสียงลือเสียงเล่าอ้าง ที่เชื่อกันว่าเขาจะไม่เข้ากับแท็กติกของเทนฮากซาลงไปขนาดใหญ่ เพราะนี่คือฟูลแบ็กที่เห็นได้ชัดว่าเอริกเทนฮากรู้วิธีการใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งเกมกับแมนซิตี้นั้นวันบิซาก้าสามารถจัดการกับฟิลโฟเดนได้อย่างน่าชื่นชมอย่างแท้จริง ขณะที่ลุคชอ นี่คือเกมใหญ่เกมแรกที่เขาเล่นในบทบาทเซนเตอร์ และผลงานที่ออกมาก็ต้องบอกว่าเลอค่าอย่างหาที่สุดไม่ได้ การอ่านจังหวะบอล การตัดสินใจเข้าซ้อนตำแหน่ง และการกะจังหวะเข้าบอล เรียกว่าทำได้เนียนตาและอบอุ่นหัวใจแฟนผี และอย่าลืมนะครับว่าเจ้าตัวเป็นคนเอ่ยปากกับเอริกเทนฮากเองว่า ตัวเองนั้นสามารถเล่นในบทบาทเซนเตอร์ได้ และเทนฮากก็เลือกจะมอบโอกาสและความไว้วางใจ และในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับการที่เทนฮากเลือกชอลงเล่นในบทบาทเซนเตอร์ก่อนหน้าเซนเตอร์ดีกรีแชมป์โลกอย่างมาร์ติเนสและเซนเตอร์ดีกรีค่าตัวแพงสุดของโลกอย่างแม็กไกวมันบ่งบอกในตัวเองแล้วครับว่าลุคชอกับบทบาทเซนเตอร์ฮาฟนี่คือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับเอริกเทนฮากในซีซั่นนี้ ในส่วนของภาพรวมการแข่งขันมันเป็นไปตามที่คาดการณ์แน่นอนครับ คือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายเดินเกมเข้าหา ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายเล่นในจังหวะเกมของตนเองด้วยความมานะอดทน แนวทางการขึ้นเกมบุกของปีศาจแดงไม่ได้มีความสลับซับซ้อนนะครับก่อนอื่นคือระเบียบวินัยต้องแน่นหนาเพื่อช่วยกันตั้งรับ จากนั้นแย่งบอลกลับมาได้ก็ transition จังหวะเกมรับเป็นเกมรุกให้รวดเร็วและฉับไว หากจะมีแค่เสี้ยวเดียวของเกมที่พอจะพูดได้ว่าปีศาจแดง เสียสมาธิไปแบบแวบเดียวเท่านั้นและถูกลงโทษ ก็เป็นจังหวะประตูนำของซิตี้นั่นแหละครับที่เควินเดอบรอยได้พื้นที่ฟรีเข้ามาในเขตโทษ โดยผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเรียกว่าคลาดสายตาจากตำแหน่งของเดอบรอยก็ได้ หรือจะบอกว่าคาเซมิโร่นับก้าวผิดพลาดไปหน่อย ในการยืนตำแหน่งเข้าถึงเดอบรอยห่างไปก้าวหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือก็ต้องยกเครดิตให้กับเดอบรอยตรงที่เขาเองสามารถหาพื้นที่ที่เป็นจุดทับซ้อน ในการยืนตำแหน่งของผู้เล่นปีศาจแดงได้เป็นอย่างดี และรับบอลทะลุเข้าไปก่อนให้กับแจ็คกรีลิชโหม่งประตูขึ้นนำให้กับพวกเขาได้สำเร็จ หลังจากการขึ้นนำของซิตี้จังหวะนั้นแหละครับที่ทีมของเทนฮากโชว์เห็นถึงคาแรคเตอร์นักสู้ที่เคยหายไปจากทีมมานานโดยการไม่แสดงออกให้เห็นถึงความตื่นตระหนก และพยายามจะปรับแก้วิธีการเล่นให้หันมาคุกคามแมนเชสเตอร์ซิตี้มากขึ้น ประตูตีเสมอนาที 18 เกิดขึ้นหลังเสียประตูให้ซิตี้ไป 18 นาที โดยสถานการณ์เวลานั้นทีมเปลี่ยนตัวเอากานาโชลงมาแทนเอริกเซนไปแล้วเมื่อ 6 นาทีก่อนหน้า เป็นจังหวะการแก้ press จากแดนหลังของทีมฝั่งขวาวานบิซาก้าไหลต่อให้กับคาเซมิโร่ที่เส้นครึ่งสนาม ซึ่งจากจุดนี้เราจะเห็นว่าคาเซมิโร่จับบอลจังหวะเดียวกับเหลือบตามองแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น ก็แทงบอลทะลุเข้าช่องระหว่างลายของแนวรับซิตี้ที่ดันขึ้นมาสูงเกือบครึ่งสนาม แน่นอนครับว่าลูกตีเสมอจังหวะนี้เป็นที่พูดถึงเพราะมาคัสแรชฟอร์ดที่วิ่งประคองไปกับลูกบอลแต่ไม่ได้เล่นบอลนั้นอยู่ในพื้นที่ล้ำหน้าทว่าอย่างที่บอกครับประคองไปกับบอลแต่ไม่ได้เล่นเท่ากับบอลเลยไปถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสที่วิ่งตามมาไม่ห่าง ได้หวดด้วยขวาเข้าไปจมประตูอย่างสวยงาม เคสนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาพูดไว้หลังเกมนะครับว่าในมุมมองของเขานั้นยังไงลูกนี้ก็ต้องเป่าเป็นล้ำหน้า ซึ่งในบริบทเกมผู้ตัดสินก็เป่านั่นแหละครับแต่เมื่อมีการตรวจเช็คกันย้อนหลังแล้วลงมติว่าให้ปีศาจแดงได้ประตู ตรงนี้เป๊ปเองก็ทำได้เพียงก้มหน้ารับชะตากรรมไป ซึ่งจะบอกว่าของแบบนี้การตัดสินที่กำกวมของกรรมการเช่นนี้ ทุกทีมต่างก็เคยได้รับประโยชน์จากมันนะครับและทุกทีมก็เคยเสียประโยชน์จากมันมาเหมือนกันทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วถ้ามันผิดพลาดแล้วจะโทษก็ควรต้องโทษที่มาตรฐานการตัดสินของกรรมการเอง ที่ดูจะไม่พัฒนาความชัดเจนในคำตัดสินของตนเองขึ้นมา แต่จากมุมของผู้ตัดสินที่ทำงานร่วมกันในสนาม พวกเขาต่างมองว่าช็อตนี้ถูกต้องตามกติกานั่นเอง และที่แน่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือมาคัสแรชฟอร์ดตัวที่อยู่ในพื้นที่ล้ำหน้าไม่ได้เป็นคนเล่นบอลและคนที่ส่งมันเข้าไปในตะข่ายนั่นคือบรูโน่ เฟร์นันเดสชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ล้ำหน้า มันจึงเป็นลูกตีเสมอที่ปลุกให้โอลด์แทฟฟอร์ดกลับมากระหึ่มก้องกันอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ พอได้ลูกตีเสมอ มันก็เหมือนบอลกำลังได้ใจคอยหลังเพียง 4 นาที ปีศาจแดงก็ไม่ได้ประตูชัย จากจังหวะที่แทบไม่ต่างจากลูกตีเสมอ นั่นคือเริ่มต้นมาจากการแกะ pressing สูงของซิตี้โดยบอลเพียงไม่กี่จังหวะทะลุขึ้นไปหน้าที่กานาโชมุ่งเข้ากรอบเขตโทษ ซึ่งแม้จังหวะสุดท้ายอาจจะดูช้าไปแล้วทว่ากานาโชก็ยังทำได้ดี ในแง่ของการพลิกหาเหลี่ยมผ่านบอลเข้าไปจุดนัดพบให้กับมาคัสแรชฟอร์ดได้ tap in จ่อๆแบบง่ายๆเข้าไป นี่คือการยิงประตูติดต่อกันเป็นเกมที่ 7 นับตั้งแต่กลับมาจากฟุตบอลโลกของมาคัสแรชฟอร์ดแล้วนะครับส่งให้ชื่อของเขาถูกจารึกว่าเป็นผู้เล่นคนแรกของปีศาจแดงนับตั้งแต่ปี 2008 ที่ทำประตูรวมทุกรายการได้ 7 นัดติดต่อกัน ซึ่งคนล่าสุดที่ทำไว้เมื่อปี 2008 ก็คือชายคนที่เพิ่งสลัดตัวเองออกจากอาภรณ์หมายเลข 7 ไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียนั่นแหละครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังถือเป็นการยิงประตูเกมในบ้านรวมทุกรายการเป็นเกมที่ 9 ติดต่อกันของเจ้าตัว แล้วยังต้องไม่ลืมด้วยว่ามาคัสแรชฟอร์ดดูจะมีปัญหากล้ามเนื้อก่อนจบครึ่งแรก แต่เขาก็ยังกัดฟันเล่นต่อไหวในครึ่งหลัง จุดนี้คือหัวจิตหัวใจล้วนๆของตัวเขาที่หาซื้อไม่ได้ เพราะมันกลั่นมาจากความรักในความเป็นยูไนเต็ดจริงๆ จึงกัดฟันสู้ต่อ scoreboard ที่ขึ้นว่ายูไนเต็ดชนะซิตี้ 2-1 นี่คือบทสรุปของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ยกที่ 2 ประจำฤดูกาล 2022-2023 ครับ การตัดเกรดคะแนนหลังเกมจากซามูเอล ลัคเฮิร์ตมี 2 ผู้เล่นตัวจริงที่ได้รับคะแนนมากสุดที่จำนวน 8 คะแนน นั่นคือมาคัสแรชฟอร์ดและก็อีกคนคือเฟร็ดโดยในรายของเฟร็ดต้องบอกว่าเกมนี้คือร่างทองของเจ้าตัว ที่สามารถทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อย่างการตามเป็นเงาเควินเดอบรอยน์ได้แบบหมดจด แถมยังมีการบันทึกสถิติครับว่าเขาดวลชนะเควินเดอบรอยน์แบบจังๆอยู่ 2 ครั้ง ส่วนภาพรวมทั้งเกมของเฟร็ดคือความกระตือรือร้นที่สมบูรณ์และทำให้เห็นว่าเทนฮากตัดสินใจไม่ผิดที่ส่งเขาลงมาเล่น ส่วน 7 คะแนนมีในรายของบรูโน่ เฟร์นันเดส ราฟาเอล วาราน อารอน วันบิซาก้าและลุคชอ โดยเฉพาะในรายของวันบิซาก้าที่ลักเฮิร์ตชี้ว่ามีส่วนสำคัญมากๆ ที่ทำให้อาวุธอันตรายริมเส้นของซิตี้ติดขัดทำงานไม่เต็มระบบ 6 คะแนนมีในรายของ DKR มาลาเซียและคาเซมิโล ขณะที่เอริกเซนได้ 5 คะแนน และคนที่ได้น้อยสุดคือมาซิยาลรับไป 4 คะแนน ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้มาซิยาลมีจังหวะการเล่นที่ไม่ค่อยดีนัก และมีหลาย play การเล่นที่ไม่ละเอียดพอ จนนำไปสู่การแก้เกมของเทนฮากที่เอาเขาออกหลังจากจบครึ่งเวลาแรกไป ด้านตัวสำรอง 5 คนที่ลงมา อันโตนี่รับไป 5 คะแนนกานาโชกับ1แอสซิสต์ไปสู่ประตูชัยของเขา ส่งให้เขาได้ไป 7 คะแนน ส่วนอีก 3 คนคือมาร์ติเนส แม็กไกวและแม็กโทมิเน เวลาในสนามน้อยเกินกว่าจะมีการตัดเกรดคะแนนออกมาได้ หลังเกมนั้นนี้เอริก เทนฮากแสดงความคิดเห็นเอาไว้ชัดเจนนะครับว่า วันนี้ผมได้เห็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมของผมมากมาย จะให้ผมพูดถึงใครเป็นพิเศษคงยาก แต่ผมต้องพูดถึงวาลาและชอ ต้องพูดถึงเฟร็ดต้องพูดถึงแรชฟอร์ด พูดถึงวันบิซาก้า บรูโน่ เฟรนันเดส ผมต้องพูดถึงทุกคนในวันนี้ แม้กระทั่งตัวสำรองที่ไม่ถูกเปลี่ยนลงไป ทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันเทนฮากยังได้พูดถึงอีกจุดสำคัญอย่างเรื่องแท็กติก ซึ่งแม้ผู้คนจะโฟกัสไปที่เรื่องนี้มากแค่ไหนก่อนเกม แต่สิ่งที่เทนฮากมองออกมาคือ มีหนึ่งสิ่งเหนือกว่าเรื่องของแท็กติก นั่นคือการเปลี่ยนแปลงด้านทัศนคติและความยืดหยุ่น ช่วงเวลาเสี้ยวเดียวของเกม สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าเกมได้ แสดงให้เห็นถึงการรับมือกับช่วงเวลาแบบนั้น มันต่างจากเมื่อ 3 เดือนก่อนอย่างชัดเจน นอกจากนั้นเทนฮากยังกล่าวถึง reaction สุดเหวี่ยงของตนเอง หลังแรชฟอร์ดส่งบอลเข้าไปเป็นประตูชัยว่า ปกติผมเองก็ไม่ได้มี reaction อะไรแบบนี้มากมาย แต่ณจุดนั้นมันชัดเจนว่าคือ moment พิเศษ เป็น moment มหัศจรรย์ของทีมเรา การ comeback มาในเกมใหญ่แบบนี้ มันคือสิ่งที่ใครก็ต้องฉลอง ด้านของลุคชอที่เป็นดาวเด่นอีกคนของเกมกล่าวว่า อย่างที่ผมบอกเราสร้างโอกาสได้มากมาย และเรารู้ว่าเราดีพอจะได้รับผลตอบแทนจากการสร้างโอกาส มันเป็นเรื่องของศรัทธาด้วย หลังบรูโน่ตีเสมอเรามั่นใจว่าแรงสนับสนุนจากแฟนบอลช่วยผลักดันเรา แฟนบอลหนุนหลังเรา และพาเราไปสู่ประตูที่ 2 มันคือช่วงเวลาที่มหัศจรรย์จริงๆ พร้อมกันนั้นเมื่อถูกถามถึงผลงานการจัดการกับเออร์ลิงฮาแลนด์ลุคชอก็เลือกจะกล่าวว่า มันไม่ใช่ผลงานของผมคนเดียวเสียเมื่อไหร่ ไม่ใช่ผลงานของผมกับวารานแค่ 2 คนด้วยซ้ำมันคือผลงานของพวกเราทั้งทีม เราช่วยกันเล่นเกมรับและมันยอดเยี่ยมจริงๆ ขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดเลือกจะพูดชื่นชมรุ่นน้องอย่างกานาโชว่าเมื่อทีมมีดาวรุ่งน้ำดีอย่างกานาโชที่หิวกระหายและอยากพิสูจน์โดยการทำผลงานในสนาม มีความพร้อมจะลงมาเพื่อมีอิทธิพลกับเกม เมื่อทีมมีผู้เล่นเช่นนี้ ทุกอย่างมันก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้เสมอจริงๆ ย้อนกลับมาที่เอริกเทนฮากบทสรุปของเกมนี้ทำให้เขาเชื่อว่าความศรัทธาที่แท้จริง และเป็นความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่กำลังถูกสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย พัดพามาอย่างทิศทางที่ถูกต้องแล้ว เกมนี้เราทำงานหนักเวลาที่ไม่ได้ครองบอลได้เยี่ยมมากๆ ความผิดพลาดครั้งเดียวทำให้เราเสียประตู แต่นี่แหละคือคุณภาพของเกม คุณต้องจัดการทำมันในช่วงเวลาที่ถูกต้องเพื่อเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้อง รับมือกับความเจ็บปวดในอดีตที่เคยเกิดขึ้น รวมถึงความผิดหวังจากสิ่งที่เกิดในเกมตรงหน้า รับมือมันให้ได้ ในฟุตบอลระดับสูง คุณต้องเจ็บปวดบ้างและเสียสละบ้าง เพราะมันคือจุดเริ่มต้นนำไปสู่การเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ปิดท้ายที่คำพูดสั้นๆของเป๊ป กูเดโอลาที่แม้เจ้าตัวจะมองว่าลูกตีเสมอของปีศาจแดงมันคือจังหวะล้ำหน้าแล้วของแรชฟอร์ด แต่สุดท้ายเมื่อเขากล่าวถึงภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขาก็ยืดอกรับอย่างลูกผู้ชายพอว่าเกมนี้ยูไนเต็ดทำได้ดีขึ้น และมีพัฒนาการมากขึ้นอย่างชัดเจน นับจากวันที่พวกเขายัดเยียดความปราชัยให้เทนฮากและยูไนเต็ดเมื่อ 3 เดือนก่อน พร้อมกับหล่นวลีเด็ดที่สามารถมองได้ 2 อย่าง นั่นคืออาจเป็นความรู้สึกจากก้นบึ้งหัวใจจริงๆของเป๊ปหรืออาจเป็นเกมจิตวิทยาที่เป๊ป กูเดโอลา พยายามจะนำมาใช้ทิ้งท้ายให้เกิดเป็นความกดดันกับทีมของเทนฮากหรือไม่เช่นนั้นก็อาจพูดออกมาเพราะรู้สึกทั้งสองอย่างคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เขาพูดไว้นะครับและขอนำมาปิดคลิปแห่งความสุขรับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสแบบนี้ของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปพร้อมกันในตัวนั่นคือคำกล่าวว่าผมมีความรู้สึกลึกๆว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาแล้ว